นี้ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นให้นึก,กว่าเวลานี้เราไม่ได้ทำการงานอะไรทางภายนอกมีแต่งานภายในยใจให้นึกอย่างนั้น เราทำงานเกี่ยวกับการพยายามทำใจให้สงบเพื่อจะได้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้นั้นก็เพราะเราไม่รู้ธรรมของจริงนี่แหละก็จึงได้พากันเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกอันนี้ เราได้พบแต่ธรรมของไม่จริงจิตใจนั้นมันถึงหนีออกจากโรคอันนี้ไปไม่ได้เพราะโลกียะธรรมนะ่ะเป็นธรรมไม,ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดแล้วก็ดับไปแต่บางอย่างมันก็ทำให้ตั้งอยู่นานไปหน่อย บางอย่างก็เกิดแล้วดับไปเช่นรูปกายอันนี้เมื่อบุญกรรมตกแต่งมาแล้วมันก็ตั้งอยู่ตามกำลังของบุญที่ตนทำมาแต่ชาติก่อนมากน้อยเพียงใดรูปร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ได้เพียงแค่นั้น ่วนนามาร,รมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่อย่างนี้มันปรากฏว่ามันเกิดแล้วดับไปเกิดแล้วดับไปอยู่อย่างนั้นแหละผู้ไม่สังเกตพิจารณาให้ที่ท่วนก็ไม่ค่อยจะรู้ดอกก็มันเกิดมันดับอย่างไร มีแต่พู้ที่มาฝึกจิตให้เข้าถึงความสงบไปแล้วอย่างนี้ถึงจะรู้ได้เพราะเมื่อเวลาใจยังไม่สงบนี่จิตมันก็คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตอยู่อย่างนั่นแหละวางจากเรื่องนี้ก็ไปจับเอาเรื่องนั้นมาคิดมาอ่านวางจากเรื่อง นั่นก็ไปคิดเรื่องโน้นหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนมามธรรมนี่จึงชัว่ามันเกิดดับอยู่อย่างนั้นเกิดเกิดเร็วดับเร็วอืมเป็นอย่างนั้นแแต่ส่วนรูป,ปรธรรมนี่ถ้าจะว่า มันเกิดแล้วมันนานดับปัวนะนะมาทำหน่อยหนึ่งก็ทุกข์เพราะดังที่เราเกิดมาเนี่ยคนลหลายปีละรูปนี่มันก็ยังไม่แตกไม่ดับแต่ถ้าพิจารณาถึงปัจจุบันนี้รูปกายอันนี้มันก็เกิดดับอยู่นั่นเนี่ยของเก่า ดับไปเอาของใหม่เกิดขึ้นมาแทนอาหารเก่าถ่ายเทออกไปก็รับประทานอาหารใหม่เข้าไปแทนใส่ไว้อันนี้นะจึงว่ารูปเก่ามันดับไปแล้วรูปใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทนแต่มันก็ไม่เกิดดับรวดเร็วเหมือนกันกันกบนมามธรรมอ่าพิจารณาดู เนิ่มลายน้ํมโมกน้สัสเลตเน้ำหน,ำน,น,ำน้องเนิ่มเลือดต่างๆางพวกนี้มันก็ถ่ายเทกันอยู่อพระวันนั้นแหละอมเก่าออกไปของใหม่เข้ามาแทนไม่มีอะไรดอกยั่งยืนเนี่ยรูปร่างกายอันนี้แต่ว่าบุคคลผู้ไม่ได้ อบรมจิตให้สงบระงรับมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสเช่นนี้กิเลสมันครอบงำไว้ให้คิดไม่เห็นกิเลสมันไม่ยอมให้คิดพิจารณาถึงความจริงของร่างกายสังขารนี้เพราะฉะนั้นมันถึงไม่รู้นั่นแหละ ต่อเมื่อได้มาฝึกจิตนี่ให้สงงบจากกิเลสอันตป็นข้าศึกแก่ความสงบงต่างๆแล้วเชนนี้นะจึงค่อยกำหนดพิจารณาในสิ่งที่ตนยังไม่รู้แจ้งนั่นมันก็พิจารณาได้แบบนี้นะ เรื่องใดเรื่องนามเรื่องรูปที่ตนยังไม่รู้แจ้งอย่างไรยังสงสัยว,ว่าเป็นของเราของเขาหรือไม่ใชออ่อย่างนี้มันต้องต้องกำหนดพิจารณาให้มันหายสงสัยเข้าไปเรื่องมันนะอย่าให้มันสงสัยอยู่ตรงนั้นถ้ามันเห็นแจ้งโดยปัญญาแล้ว มันก็จะต้องเห็นว่าไม่ใช่ของเราของเขาอะไรรูปก,ก็ดีนามก็ดีเพราะมันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังคนเราเกิดมาแล้วใครจะปอยักแก่อยากเก็บอยาก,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 กตายก็อยากมีอายุอยู่ยั่งยืนนานไปตลอดการไปนู่นเละแต่มันไม่เป็นไปตามใจหวังสิ เพราะว่ากฎธรรมดาของสังขารร่างกายเนะี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในเบื้องต้นมันก็แปรผันในท่ามกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่มันกฎธรรมดาของสังขารคือสิ่งที่เธอสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาในโลกนี่นะทั้งที่มีจิตวิญญาณคลองก็ดีไม่มีจิตวิญญาณคลองก็ดี มันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดให้พึ่งพากันพิจารณาให้เข้าใจโดยแจมแจ้งไอ้ผู้ที่พิจารณาเห็นนามรูปไม่มีสาระแก่นสารเช่นนี้เราก็มาพิจารณาถึงจิตผู้มาอาศัยอยู่ในนามในรูปอันนี้อีกครั้งหนึง่ง ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าจิตนี้เมื่อมันไม่รู้แจ้งในนามรูปนี่ตามเป็นจริงแล้วมันก็มักถือว่าเป็นของเราแล้วก็ใช้กายวาจาใจนี่ไปทำบาปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนี่ใช้มันไปฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตให้ตาย คำว่าสัตว์ในที่นี้หมายถึงสัตว์มนุษย์ด้วยสัตว์เดรัจฉานด้วย,วยไม่ได้หมายเอาสัตว์เดรัจฉานอย่างเดียวนะคำว่าสัตว์ตะวะแปลว่าผู้คลองอยู่ในโลกดังนั้นผู้ใดยังคลองอยู่ในโลกนี่ก็ได้ชื่อว่าสัตว์ตะวะเหมือนกันหมดแหละจะเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดี เป็นอินเป็นพรมก็ดีเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดนี่นะรวมเรียกว่าสัตว์ทั้งนั้นเลยแต่วันนี้เมื่อมาแยกออกตามสมมุติก็ว่าสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานสัตว์เทวดาอย่างนี้ก็ว่ากันไปให้เข้าใจ ดังนั้นแหละหเหตุที่มันคล้องอยู่ในโลกอันนี้ก็เพราะมันใช้กายวาจาใจในี่ทำบาปให้เข้าใจเอาโอกจากทำลายชีวิตของบุคคลอื่นสัตว์อื่นแล้วก็ยังไปเบียดเบียนเอาทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตนบางคนก็ ถือเอาโดยที่เจ้าของเขาไม่เห็นเขาเผือแต่บางคนบางพวกก็สะสมอาวุธไปแล้วเมื่อได้โอกาสก็จี้เอาเลยเจ้าของต่อสู้ก็ฆ่าเจ้าของทรัพย์ตายเสร็จแล้วก็ขนของของเขาเอารถจนไปปล้นนะมนุษย์สมัยนีย้เนี่ยมันมันไม่นึกถึงเกียรติของตัวเองเลย ตัวก็เป็นมนุษย์เหมือนกันอย่างนี้ทำไมจึงไม่หาเอาโดรำพังตัวเองมีร่างกายสมบูรณ์มีจิตใจดีอยู่กว่านั้นแทนที่จะไปใช้ความคิดความอ่านทำการทำงานด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ทำไปซ่องสมกันเป็นโจร พะคอยแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นที่เขาหามาได้โดยแสนยากแสนลำบากนั้นเดิมบางพวกก็เป็นคนเจ้าชู้มายาม,มีเมียหนึง่งผัวหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอใจก็ยังไปสมสู่กับเมียคนอื่นผัวคนอื่นหรือว่า หญิงคนอื่นชายอื่นหมู่นี้นะนี่แหละมันเป็นเหตุให้คนเราทำบาปเมื่อบคุคคลไม่พยายามละตันหาอันรา้กาจอันนี้ออกจากกิจใจแล้วก็ไปทำบาปด้วยตันหาอันนี้แหละไปเบียดเบียนบคุคคลอื่นเบียดเบียนของ รักของชอบใจเขาเขาก็ยอมเสียใจเป็นธรรมดาบางคนก็ไม่สำรวมวาจาของตนนึกว่าตนนั้นมีอิสระที่จะพูดอะไรก็พูดได้ตามประสงค์แต่แท้ที่จริงแล้วแต่แท้ที่จริงแล้วโลกอันนี้มันมี กฎเกณฑ์มันมีระเบียบอยู่พระโยาม,มีดีกับชั่วถ้าใจดีมันก็พูดดีไปถ้าใจชั่วมันก็พูดชั่วไปการกล่าววาจาในมันเนื่องมาแต่ใจการกระทำอะไรทางกายก็เหมือนกันนั้นเนื่องมาแต่ใจหมดนั่นแหละดังนั้นการที่บุคคลจะเว้นจากพูดเท็จพูดโซเซียลพูดคำหยาพูดเพ้เอเจ้อ ต่างๆหมนี้ได้พ่ออาศัยฝึกใจนี่ให้รักต่อความจริงแล้วก็ให้นึกถึงว่าคำพูดนี่เนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธภายนอกมีปืนเป็นตน้นเพราะว่าการที่คนเราจะรบกันเนี่ยโดยอาวุธยุทภัณฑ์เนี่ยมันต้องรบกันด้วยปากซะก่อน ด่ากันไปด่ากันมาเอาเร้กกเมื่อมันโกรธขึ้นสุดขีดแล้วมันก็ทนไม่ไหวแล้วนี่ก็ยกกองทัพไปห้ำหั่นกันลงไปถ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็เหมือนกันนะต้องโต้เถียงกันซะก่อนโต้กันไปเถียงกันมาความโกรธมันขึ้นสุดขีดแล้วก็เอาวประหัสประหารกันแบบวันนี้ด้วยอาวุธต่างๆแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้ไอ้บุคคลผูท้ที่ไม่ไม่เห็นโทษแห่งคำพูดไม่ระวังไม่เลือกคัดจัดสรรการพูดการจาแล้วนำทุกข์นำภัยมาให้จริงๆท่านจึงผูกเป็นคำโครงไว้ว่าอาวุธใดในายผีพบไม่ลบปากแม่นน้อยมากฟันฟาดขาดเป็นศีล จะดีร้ายจะขายกินสิ้นไตรภพบจบเจรจาดังนี้อันนี้มันก็เป็นความจริงอยู่แล้วนะเป็นความจริงอยู่แล้วดังอธิบายมานั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเพื่อการกล่าววาจานี่ให้มันดีมันงามกล่าวแต่คำจริง อย่าไปพูดโ่เสียดให้เขาทะเลาะวิวาทกันอย่าไปพูดคำหยาบต่อใครและใครเพราะใครก็ไม่ชอบคำหยาบนี่นะต้องระวังคำพูดอย่าไปพูดเพ้อเจ้อเลี้ยวไหลพูดไม่มีเหตุไม่มีผลพูดไม่รู้จักการเวลาอย่างนี้มันก็มีโทษเหมือนกันเรื่องมนะันน่ะ ให้สำคัญเรื่องการกล่าววาจาให้มากทีเดียวอย่าไปละเลยไปการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องมีสติสัมปชัญญะระลึกก่อนเสมอที่จะพูดอะไรอย่าไปวู่วามไปตามอำนาจของกิเลสต้องยับยัง้งใจซะก่อนเรื่องสำ,สำคัญสำคัญที่จะพูดนั่นนะ ถ้าพูดออกไปแล้วมันกระทบกระทั่งกับใครเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือไม่หน่อง,องี้นะก็รู้ถ้าเรากำหนดพี่นานะโอในในสังคมนี้ถ้าเราพูดเรื่องอย่างนี้ออกไปมันจะกระทบกระทั่งคนบางคนบางพวกให้เสียใจเจ็บใจอย่างนี้เราก็ไม่พูดมันแหละแต่พี่นาเห็นว่าเรื่องที่จะพูดไปนี่ไม่กระทบกระทันใครแหละ อย่างนี้ก็จึงค่อยพูดไปนี่นะต้องฉลาดพูดในในเวลาเข้าสังคมคนเรานะี่ยอย่าไปพูดตามอารมณ์ตามกิเลสแต่พูดตามกิเลสล้วไม่ได้บางทีก็ชั่วไปเร็วชามไปอำนาจกิเลสนะมันเป็นอย่างนั้นมันเนื่องมาแต่ใจทั้งนั้นนะ การดื่มเหล้า,มาเมาสุรามุนีมันก็มาจากใจนั่นหละใจชอบมันใจไม่ฉลา,าดไปคบกับเพื่อนนักเลงสุราเข้าไปอย่างนี้นะไม่ไม่ดื่มก็จำต้องได้ดื่มทีพอไปคบกับเขานี่อืมดื่มทีละทีละน้อยไปนานเข้ามันติดแล้วก็ดื่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อย ี่จนเสียผู้เสียคนนะเนี่ยโมลีมก็มาจากจิตที่ทั้งนั้นแหละให้เข้าใจจิตไม่ฉลาดไม่รู้จักผิดไม่รู้จักถูกไม่รู้จักว่าควรหรือไม่ควรอ่อย่างนี้นะก่อนจะพูดจะทำอะไรไม่ใคร่ไม่ควรวนให้ละเอียดถี่ท้วนก่อนแล้วเมื่อทำลงไปโดยไม่ใคร่ควรน่ะ มันก็มีพลาดนั่นแหละมากกว่าที่จะมันจะถูกต้องอมันเป็นอย่างนั้นแต่บางทีใกล้คร,รวนแล้วมันก็ยังผิดอยู่เพราะว่าความคิดความเห็นมันมันไม่แจ่มแจ้งในเรื่องนั้นโดยแท้จริงแต่มันสำคัญผิดไปก็มีบางทีเนะ,อ,ะอย่างนั้นก็มันก็เหลือวิสัย เราพิจารณาแล้วแต่ว่ามันไม่ทะลุโป,ปร่ปปองอมันก็พลาดไปเราก็ยอมยอมรับผิดลงไปเราตั้งใจสำรวมระวังไปใหมอ่อย่างนี้แหละผิดแล้วก็ยังไม่อธิษฐานใจละเว้นความผิดนั้นยังทำยังพูดไปอยู่อย่างนี้นะมันก็บาปกรรมความชั่วทั้งหลายมันก็ไม่ออกถอนออกจากจิตใจในี้ได้สักทีแล้ว ืให้เข้าใจคำว่าเพียนเพียรละบาปนั่นก็ก็เป็นอย่างนี้แหละถ้ามันเผลอไปคิดรู้ไม่เท่าเอาไม่ทันมันเกิดบาปอากุศลอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาในใจเห็นนี้แล้วรู้ตัวแล้วก็กําหนดใจอธิษฐานละต่อนนี้ไปข้าไปเจ้าจะไม่ทําจะไม่พูดอย่างนั้นต่อไปอีกด้วยอำนาจห่งความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให บาปกรรมวันนั้นจงระงับดับไปอย่างนี้นะเมื่อเราอธิษฐานใจลงไปอย่างนี้ล้วคำว่าเขาว่าเราสมาทานศีลกลับคืนมานั่นแหละรู้แล้วว่ามันเผลอไปทําให้ศีลข้อนั้นมันขาดไปอย่างนี้นะเราอธิษฐานใจว่าจะไม่ทําอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้ก็ชื่อว่าสมทานศีลข้อที่มันขาดไปแล้วอ่าเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละทุกคนขอให้เข้าใจการปฏิบัติธรรมก็คือเป็นผู้ฝึก,ก,กจิตใจนี่เองเนี่ยเมื่อฝึกจิตใจให้ดีได้มันก็มันมันก็มีการสำรวมกายสำรวมวาจาอืก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรมันก็พิจารณาเสียก่อนแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นกะารทำการพูดมันก็ค่อยไม่ค่อยจะพลาดพังเลยอืมอันนี้แหละที่คนเราจะ ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ก็เพราะว่าไม่ยอมละกรรมชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ่ะกรรมชั่วนั้นนวงเหนียวชีวิตให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้เนะี่ยเอากรรมชั่วมันนำไปนระกอบัยภูมิทนทุกข์อยู่นั้นพะอแรองแล้วพ้นจากกรรมชั่วเหล่านั้นมาบาปกรรมยังไม่สิน้นคนก็นำมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะบุญกุศลก็ทำนี้เมื่อบาปกรรมมันจนจะหมดแล้วมันก็นำมาเกิดเป็นมนุษย์บาปติตตามมานี่บาปที่ยังไม่หมดสิ้นนะน,นะมันมีเศษมีเหลืออยู่นะนะเอามาตกแต่งร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์พูนสุขแล้วมีอวัยวะร่างกายบกพร่องไปส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นต้นว่าแขนด้วนขาด้วนมาแต่กำเนิดอย่างนี้นะ บางรายก็ตาบอดหูโหนกมาเต่กำเนิดก็มีตรนี้นั่นเรียกว่าเศษบาปมันยังไม่สิ้นทีนี้บางพวกเมื่อทำบาปไปแล้วสเสวยวิบากรรมนั้นหมดลงไปแล้วแต่นี่บุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันจึงนำมาให้เกิดเป็นคนเกิดเป็นคนยึงได้มีอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่องอันนี้ทีนี้เมื่อบุญกุศลตกแต่งร่างกายให้สมบูรณ์อย่างว่านี่แล้วมันลืมตัวที่คนเรานะ่ะเพราะมันล,ลึกชาติหนหลังไม่ได้ว่าชาติก่อนเราไปตกนรกหมกไหมเราไปเคยเป็นสัตว์สิ่งนี้ะไรชานอะไรอยู่ก็รู้ไม่ได้เลยจึงได้สำคัญว่าตนนั้นไม่ได้ทนทุกข์ทรมานอะไรมาเลย สร้างเพศชาติอนหุ่นหลังเพราะฉะนั้นจึงได้เพลิดเพลินมัวเมาใน,นเลยฮะนี่คนบางคนมีร่างกายสมบูรณ์แล้วนะเต้นสามศอกออกสามวาเอา้าชอบดื่มเหล้าเมาสุรากันชายาพินคอบหมู่เพื่อนผงที่เป็นนักเลงสุรานักเลงผู้หญิงนักเลงเล่นการพนันเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหาย เลยใช้กายวาจาอันนี้เนะี่ยที่บุญกุศลต,ตกแต่งให้มันได้ทำชั่วเรื่อยไปอย่างนี้แหละคนเรานะ่ะเมื่อหมดอายุสังขารลงบาปกรรมนะ้ามันนำไปสู่นรกของเก่าอีกเมื่อพ้นจากนรกมามาเกิดเป็นคนอีกเมื่อยังไม่ได้ฟังคำสอนขุงเจ้ายังไม่รู้สึกตัว ยังไม่กลัวทุกข์กลัวบาปกรรมมันจะนำไปสู่ทุกข์ตราบใดแล้วมันก็เป็นอยู่อย่างว่านี่แหละอ่าบุญกุศลก็ทำบาปก็ทำเมื่อพ้นจากบาปแนละ้วก็มาเสวยผลบุญขณะที่เสวยผลบุญอยู่นี่ก็ไปทำบาปเข้าไปอีกอย่างนี้นะเมื่อต่อหางกันไปเรื่อยๆเมื่อไรมันจะจบลงได้แบบนี้นะมันจบไม่ได้อ่า ต่อเมื่อได้ฟังคำสอนของพุทธเจ้าเกิดธีริโอตปธรรมขึ้นมาในใจเกิดความละอายเกิดความสะดุ้งหวากรัวในการที่จะทำความชั่วกลัวจะความชั่วนั้นจะตามสนองให้เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าอย่างนี้นะเมื่อมันเกิดธีริโอตปธรรมขึ้นในใจอย่างนี้แล้วเออนั่น,นแสดงว่ามันเชื่อบุญเชื่อบาปวันนี่นะอ่าจิตใจอันนั้นน่ะ ถ้าว่าจิตตัวนี้ยังไม่เชื่อบุญเชื่อบาปว่าอํานวยผลได้เป็นสุขเป็นทุกข์จริงๆแล้วมันก็มันละบาปไม่ได้อหมายความว่าอย่างนั้นเลยจิตนี้ละบาปไม่ได้เหตุนั้นถึงได้คล่องอยู่ในโลกสงสารนี้ขอให้เข้าใจกันบุคคลจะหนีจากโลกสงสารอันนี้ได้เพราะละบาปนั่นเองเมื่อบุคคลใดยังไม่ละบาปแล้วจะไป ภาวนาฝึกผนจิตใจให้สงบให้จะปัญญาเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้นะมันผิดขั้นตอนกันเพราะว่าบาปกรรมเนะี่ยมันครอบงำจิตใจให้เศร้าหมองขุนมัวให้พุ่งสร้างเลื่อนลอยอยู่ยงี้นะแล้วมันมันจะสงบได้ยังไงอ่ะบาปกรรมมีอิทธิพลอยู่ในใจแอือดังนั้นเนะี่ยผู้ใดรู้ตัวอย่างนี้แล้วก็พยายามอธิษฐานใจละเวน้นกรรมชั่วต่าง ดังกล่าวมานั่นแหละให้มันหมดไปสิ้นไปจาก,กจิตใจแล้วก็เมื่อละบาปกรรมทั้งหลายหมดไปสิ้นไปจาก,กจิตใจแล้วตั้งหน้าบำเพ็ญแต่กุศลคุณงามความดี ไปเรื่อยๆอย่างนี้อจิตใจมันก็จะสงบลงไปได้แบบนี้นะเมื่อเมื่อมีแต่บุญแต่กุศลมีแต่คุณพรัธนะไกลยอยู่ในจิตใจอันนี้อย่างนี้มันก็น้อมจิตลงสู่ความสงบมันก็ลงได้บบนี้สงบได้เ,เป็นองั้นอ้เรื่องการทำจิตให้สงบเนี่ยสำคัญมากพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้เข้าใจ เราจะไปเจริญปัญญาเลยไม่ได้ดอกการที่วิมิดังใจิตใจนี่นะมันต้องมาฝึกใจเพ่งความรู้สึกอันนี้ให้มันสง,งบให้มันหยุดคิดหยุดนึกไปในอารมณ์ต่างๆเสียก่อนเมื่อจิตมันสง,งบระงับจากอารมณ์ต่างๆไปได้หมดแล้วมันสง,งบอยู่ในปัจจุบันเป็นหนึ่งไม่มีสองอยู่ในปัจจุบันนี่แล้ว ฝึกอย่างนี้จนล้วมันตั้งมั่นจริงๆนะนตั้งอยู่ช่่ค้าวก็ไม่ได้อีกต้องให้มันตั้งมั่นอยู่นานทีเดียวเลยเช่นนีล้ละการเจริญปัญญานะพิจารณาเรื่องบาปบุญคุณโทษก็เห็นแจ้งประจักษ์ได้สามารถละบาปได้สามารถบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีในตนได้นี่นะมเมื่อเราได้เข้าใจอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะตั้งใจหาโอกาสหาหนทางละบาปกรรมความชั่วอันใดที่ตนยังละไม่ได้นั้นพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปให้ได้อ่าอย่างนี้แหละมันจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตัวของตัวเองเป็นผู้พิจารณาตนเองได้ว่าตนเองนี่ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส เมื่อยังตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตราบใดก็ย่อมได้เสวยทุกข์บ้างเสวยสุขบ้างเสวยทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขนี่ต้องอ่านตัวเองให้มันออกอย่างนี้คนเรานะ่ะถ้าไม่อ่านตัวเองให้ออกแล้วไอก้กิเลสบางอย่างมันก็นล่อจิตให้เพลินให้เมาให้สนุกสนานอ่าเกว่าเราได รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรมาเชยชมเนละมันจะเป็นสุขสบายดีอย่างนี้นะเนี่มันไม่ใช่ซะแลหอ,หอยพากันเข้าใจนี่แหละปัญญานะ่ะตามรู้ตามเห็นวิถีจิตที่มันคิดไปตามอนากิเลสอย่างไรเราก็ตามรู้แล้วก็กำหนดละมันไป รงมันลงขันทั้งห้านี่นะมันไม่ใช่ของเราหัดปรงหัดวางมาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกตนชื่อว่าเป็นผู้เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารอันนี้จริงๆแล้วอยากจะพ้นจากทุกข์จากภัยในสงสารนี่จริงจึงได้ตั้งใจทำความเพียรพยายามละ เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายดังกล่าวมานั้นออกจากกิจใจดังแสดงมา